สวัสดีค่ะหม้อข้าวหม้อแกงวันนี้นะคะ พาทุกคนมาบุกกันที่ตลาดท่าเกวียน ตำบลพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ คุณชื่อตำบลกันใช่ไหมล่ะคะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อตำบลนี้ห้อยท้ายอยู่กับอาหารชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นต้นตำรับของอาหารจานเด็ดขึ้นชื่อนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะไปเปิดขายที่ไหนก็จะต้องห้อยท้ายด้วยพนมสารคามอยู่เสมอ และอาหารจานเด็ดขึ้นชื่อที่ว่านั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อพนมสารคา
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อพนมสารคาม
มโอ้โห พร้อมเพรียงกันมากเลยค่ะทุกคน แสดงว่าหลายๆ คนน่าจะเคยกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ค่ะ
ไหนใครเคยกินยกมือขึ้น มีสองคนเป็นตัวแทนเพื่อนที่เคยกินแล้ว มันเป็นยังไงคะ
มันจะมีแป้งห่อไส้ค่ะ
ผมรู้สึกว่าส่วนแป้งของเขามันหนึบๆนุ่มๆครับหอม
แล้วก็มีน้ำซุปใช่ป่ะครับ
ๆครับ
ถึงได้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะน้องๆ แล้วมีใครรู้ที่มาของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อบ้างไหมคะ
ไม่รู้
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปตามหาคำตอบ แล้วก็ไปลองชิมด้วยดีไหมคะ
ดีครับ
ดีสิ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่มาของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อที่มีอยู่ที่นี่ที่เดียว แล้วก็ที่นี่เป็นต้นตำรับด้วยเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
งั้นพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปตลาดกันเลยดีกว่าค่ะ ลุยไหม
ลุย
ไป
ไปเลย
ลุยเลยไปค่ะ
ไปเลย
คือจริงๆที่นี่นะเป็นจุดเริ่มต้นของ เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ ตอนนี้มันกระจายไปทั่วราชอาณาจักรแล้ว เสน่ห์เหรอมันได้ กินทีละคำทีละคำไปเงี้ยแล้วก็ได้คุยกับลูกค้าคุยกับแม่ค้าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอะไรกัน มันก็มีความสุขดีอ่ะ
ถ้าเป็นปากหม้อนะคะ เท่ากับ 50-60 ปีได้ลูก เพราะว่าปากหม้อของพนมเนี่ยมันยืนยาวมาก ประวัติยาวมากเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้กินแล้วแบบว่าได้ feel ต้องข้างนอกเนี่ยอร่อยสุดค่ะ
ที่ตลาดท่าเกวียน ตำบลพนมสารคาม มีร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเปิดขายเป็นอาหารหลักอยู่มากมายเลยทีเดียว ไปดูกันสิคะ ว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อทั้งหมดกี่ร้าน
โอ้ยร้านปากหม้อเยอะแยะมากเลย
ตรงนั้นก็ปากหม้อ
นี่ก็มีนู่นก็มีเห็นถึงสุดทางนู่นเลย
ป้ายปากหม้อนี่
แค่เฉพาะในตลาดนี้นะคะน้องๆ ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ 20 ร้านแล้วนะ โอ้ยหอมมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวนั่งกันก่อนนั่งกันก่อน อุ้ยหอมมาก
เดี๋ยวพี่จะแนะนำไส้ให้เนาะ มันจะมีไส้กุ้ยช่ายเต้าหู้ ถั่วฝักยาว ถั่วงอก หน่อไม้ ข้าวโพด แล้วก็ไส้หวานนะคะ ไส้หวานนี่คือคล้ายๆไส้สาคูนะคะ น้องๆชอบไส้ไหนบอกพี่ได้เลยนะคะ
เอาข้าวโพดกับเต้าหู้ค่ะ
เอาหน่อไม้กับกล้วยช่ายครับ
ครับ
เอาข้าวโพดกับเต้าหู้ครับ
เอาข้าวโพดกับกล้วยช่าย
ครับ
เอาถั่วงอกกับข้าวโพดค่ะ
ถั่วงอกกับข้าวโพด
เอากุยช่ายกับไส้หวานแล้วกันค่ะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนี่มันมีมานานขนาดนั้นเลย
นานมากแล้วครับ ก็น่าจะ100 กว่าปีแล้วครับ เพราะว่ามันมีคนเฒ่าคนแก่ก่อนหน้านั้นขายอยู่ก่อนแล้วเนาะ แล้วเขาอาจจะเลิกขายไปพักนึง แล้วทีเนี้ยก็มาเป็นแม่ของพี่ ซึ่งคือเจโบ้เนี่ยเขามาขายต่อ ก็เลยเหมือนเป็นเจ้าแรกของพนม ร้านนี้ขายมา 46 ปีแล้วครับ
ว้าว
แล้วเวลาที่เรากินก็คือต้องทำสดๆหน้าเตาแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นต้นตำรับเลยนะ จะต้องแคะไปกินไปแบบนี้คือเสิร์ฟ
เป็นไงคะน้อง
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ
เอาวันนี้พี่เลี้ยงเนาะ มีโอกาสมาทานใหม่นะครับ
ๆ ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไปค่ะ
ไหนๆจะไปก็ขออีกซดโอ้โห
ไหนสักนิดนึงร้านนี้ก็เป็นร้านอีกร้านหนึ่ง
ใช่
ไปลุยปากหม้อกันต่อ
เดินระวังนะครับ
อุ้ยตรงนั้นก็มีเนี่ยร้านหลายร้านมากเลยอะ
ใช่มีเยอะมากเลยเนาะ
งงเลย
ใช่ มีเยอะกว่านี้อีกเนาะ
ปกติระหว่างทางที่เราเดินไปนะคะ ก็ได้กลิ่นหอมของน้ำซุปมาเป็นระยะระยะ น้องๆก็เลยชวนกันแวะ เพื่อที่จะชิมก๋วยเตี๋ยวปากหม้อพนมสารคาม ดูสิคะ แต่ละคนตั้งใจเลือกไส้ที่ตัวเองชอบ แล้วก็กินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ
เผ็ดพอดี โอ้นั่นตรงนู้น
เหมือนมีหม้อต้มน้ำซุปเลยค่ะน้อง
ก๋วยเตี๋ยว
ติดกันเลยอะ
อะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ร้านเจ๊
เฮ้ยตรงนั้นก็มีร้านอยากชิมอ่ะ
ใช่อยากชิมไหม
อยากชิมอยากชิม
อยากชิมงั้นเรา
ตำรับด้วยแหละ
โอ้โห เข้ากันเลยดีกว่าค่ะ
เอาเลยเข้าเลย
ดั้งเดิม
นี่ไปเข้าไปนั่งก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่าแต่ใครเป็นคนริเริ่มทำก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเหรอครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเป็นอาหารท้องถิ่นอาหารพื้นถิ่นที่คนพนมก็กินกันมาตั้งแต่โบราณนะ แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีน้ำซุปแบบนั้นเขาจะกินแบบแห้งๆแล้วก็มีน้ำกุ้ยช่ายเนี่ย เป็นน้ำให้คนละหน่อยเดียวเองแล้วคราวนี้แม่ป้าเขาเป็นคนที่คิดน้ำต้มกระดูกหมูเนี่ยเอามาทำเป็นน้ำซุปเหมือนก๋วยเตี๋ยว
เหมือนเมื่อก่อนก็จะเป็นแค่ปากหม้อใช่ไหมคะ
เป็นมีถั่วงอกกุ้ยช่ายที่มันเป็นไส้ที่เขากินแห้งๆแล้วหวานก็คือดั้งเดิมที่เขาเหมือน ข้าวเกรียบปากหม้อแห้งไง
อ๋อ
ใช่ไหม
แล้วก็ค่อยๆมาเป็นปากหม้อไส้
เป็นมีน้ำซุปขึ้นมาเอาไส้หน่อไม้ไส้ถั่วอะไรขึ้นมาเพิ่ม แต่บางคนก็มีไส้เยอะแยะไปหมดนะแต่ดั้งเดิมอ่ะเราก็มีแค่เนี้ย ที่เพิ่มข้าวโพดมาเพราะว่าบางทีเด็กไม่ทานผัก แต่จริงๆแล้วเด็กพนมอ่ะเขาต้องให้ทานผักนะเขาทานผักกันเป็นทุกคนนะ ใช่
จริง
ว่าแต่ทำไมมันเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวทั้งที่มันไม่เป็นเส้น
ก็คือมันมีน้ำซุปไงน้ำซุปเหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นคือปักหม้อนี่ไงเอาใส่ไปในน้ำซุปไง
เพราะมันคือแป้งเหมือนกันไง
แป้งนี่ก็เป็นแป้งก๋วยเตี๋ยวนะ
ค่ะ
แป้งที่เราใช้ทำเนี่ย
งั้นแปลว่ามันจะเรียกว่าอาหารโบราณที่ยังมีอยู่ก็ได้
เป็นร้อยๆปีแล้วใช่ไหม
อาหารท้องถิ่น
อาหารท้องถิ่นเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเขาก็จะห้อยท้ายด้วยพนมสารคามเพราะว่าที่นี่เป็นต้นตำรับ งั้นอยากชิมยังคะ
อยากครับ
บังคับให้กิน2 ชิ้น
ขอบคุณครับ
นี่ นานมาก
8 ตัวก็อิ่มแล้ว2 บาทเอง
นั่นสิ อะไรมันจะคุ้มขนาดนั้น
อิ่มแล้วไหมคะ
ค่ะ
โอ้โหอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ร่ำรวยค่ะ
ค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ กินทุกร้าน โอ้
นี่อีกร้านหนึ่งค่ะ
หอมมาก
โอ้
ร้านสุดท้ายแล้ว หอมหวานลำดวนใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปากหม้อเจ๊ละไมยินดีต้อนรับน้องๆนะครับ
ลองชิมร้านยายนะ
โอ้โห ไม่ว่าจะไปกี่ร้านน้องๆ ก็ยังกินกันไหว กินไปคนละกี่ตัวแล้วได้นับกันบ้างไหมคะน้องๆ
ทำไมถึงต้องมีผ้าด้วยเหรอครับ
ครับ ก็เอาไว้เป็นเหมือนอุปกรณ์การทำนะครับผมเพราะว่าผ้าเนี่ยมันต้องเอามาขึงไว้สำหรับเวลาเราทาแป้งเพื่อให้แป้งเนี่ยมันถูกควบแน่นโดยไอ้น้ำที่ขึ้นมาจากน้ำที่เราต้มข้างล่างน้องๆเนาะแป้งเราจะได้สุกแล้วที่ร้านพี่ก็จะมีแค่2รูลูกเพราะว่าระดับไฟที่พี่ปรับไว้มันทำให้น้ำเดือดพอดีความสุกมันก็จะพอดีกันพี่จะไม่ใช้หลายรู
พอทำแบบรูนึงเสร็จปุ๊บ
มันเปิดปุ๊บ
อีกอันนึงก็สุกพอดี
พอดีครับพอดี
ค่ะมันก็จะพอดีกัน
ใช่
แล้วน้องๆคะตั้งแต่กินมาเนี่ยน้องๆคิดว่า เสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อมันคืออะไรคะ
ดีเจ้าค่ะ
สำหรับผม
เฮ้ยร้อนร้อนร้อน
พิเศษตรง
แม่งอกโอเค
ตัวรูปร่างครับเหมือนเกี๊ยวเหนียวนุ่ม เส้นเหมือนบะหมี่แต่บางกว่า
อืม
แล้วมันไม่ใช่เส้นด้วยมันห่อไส้ไว้
เส้นเขามันหนึบกว่าเส้นปกติของก๋วยเตี๋ยว
เส้นมีความหนึบแล้วก็นุ่มกว่า
หนึบกว่า แล้วไส้ก็เยอะ
แล้วไส้ก็เยอะ มันก็เลยเหมือนแบบเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออร่อยใช่ไหมคะ พี่เก่งคะแล้วจริงๆแล้วเสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อพนมสารคามคืออะไรคะ
ครับผม ในความคิดของผมนะเสน่ห์ของการกินปากหม้อเนาะ
ค่ะ
หนึ่งเลยมันจะได้นั่งล้อมวง แบบนี้ซึ่งลูกค้ากับพ่อค้าอาจจะได้มี ปฏิสัมพันธ์กันบ้างกินไปก็จะมีแบบ เจรจาถ้อยคำอะไรกันไปบ้างนิดๆแบบนี้เสน่ห์แบบนี้เลย
ค่ะ วันนี้พวกเราขอบคุณพี่เก่งแล้วก็คุณป้าละไมนะคะที่ทำให้เรารู้จักก๋วยเตี๋ยวปากหม้อพนมสารคามมากขึ้นค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ยังไงทางร้านก็ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนครับไว้มีโอกาสดูแลครับ
ขอบคุณค่ะไปะอิ่มอร่อยไหมคะ
อิ่มอร่อยค่ะ
โอ้โห
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อพนมสารคาม เป็นอาหารพื้นเมืองที่ส่งต่อวัฒนธรรมการกินกันมาอย่างยาวนาน ได้รับอิทธิพลมาจากอาหารจีน อย่างก๋วยเตี๋ยว แตกต่างตรงที่จะไม่ใส่เส้น แต่จะใส่ตัวข้าวเกรียบปากหม้อเข้าไปแทน ซึ่งปากหม้อนั้นก็ได้รับอิทธิพลมาจากบั๋นกวนของเวียดนาม โดยจุดเด่นคือการใช้แป้งข้าวเจ้าละเลงลงบนผ้าขาวบางที่คลุมบนปากหม้อ แล้วนึ่งให้สุก ก่อนจะห่อไส้ต่างๆไว้ด้านใน เมื่อเข้ามาในไทย จึงมีการปรับเปลี่ยนตามวิถีภูมิปัญญาให้เข้ากับวัตถุดิบและรสชาติอย่างไทยมากขึ้น เมื่อมีไส้ที่หลากหลายนำมากินกับน้ำซุปกระดูกหมู จึงกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อพนมสารคามในทุกวันนี้ค่ะ
อิ่มจังเลยอ่ะ
นั่นสิอิ่ม
แต่ยังเดินไหวอยู่อิ่มอร่อยไง
อิ่มอร่อยคุ้มค่า
ใช่ไหม อุ้ย
โอ้
โอ้ เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อจริงๆเลย
สวัสดีค่ะ
จริงๆค่ะใช่ค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณแม่ใครเอ่ย
รู้ว่ารายการหม้อข้าวหม้อแกงจะมาแม่ก็เลยเตรียมไว้รออันนี้เด็กๆมาช่วยกันทำนะคะเหลืออีก3ไส้
มีไส้อะไรบ้างคะทุกคน
ไส้ผักไส้ถั่ว
อันนี้ ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวข้าวโพด
ข้าวโพ ดแล้วก็หน่อไม
หน่อไม้
ช่วยกันทำได้ไหมคะ
้
ได้
ได้
ครับ
อร่อยเท่าที่เราชิมไหมคะ
อร่อยแน่ๆเลยมั้งนะ
เอออร่อยกว่าด้วย
ต้องมีต้องปรุงด้วย
ได้เดี๋ยวให้คุณแม่ช่วยสอนนะคะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
สอนเลยโอเค
เดี๋ยวเรามาหั่นผักกันก่อนนะคะ
ครับ
ได้ค่ะ
ใส่เลยค่ะ
งั้นหนูขอผัดข้าวโพดเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะน้องเอ๋ยออกมาทำผัดข้าวโพดเลยจ้า
อืม
ใส่น้ำมันไปเลยอีกนิดนึงลูก เอ้ยค่อยๆใส่อาฮานะคนค่ะ เอ้ยเทใส่หมดเลยจ้า
งั้นต้องทำให้อร่อยสุดๆเลยนะ
ถ้ามันสุกสีมันจะใสๆอะลูก
น่ากินไหมโอ้น่ากิน
โอ้เหลืองทอง
ใช่
ใครจะผัดไส้หน่อไม้คะ
หนูหอม
นมๆอ๋อ
เทเลย ว้าวนี่ไง เอานอกๆด้วย
พอค่ะ
เลยนะ
โรยเลย
มาเลย
แล้วก็เอาซีอิ๊วขาวค่ะ บาคน
อาซินเอาเปล่า ตักขึ้นมา หอม
หอมยังได้กลิ่นยังคะ
มันกิน
ได้แล้วโอเค
ได้แล้วแหละ
เดี๋ยวปิดไฟเลยนะคะ
โอ้หน้าตาเป็นไงคะเพื่อนๆหน้าตาเป็นไง
เหลืองทองอลามไม่โดนนิ้วอยู่แล้วระวัง
ดูหน่อไม้แบบน่ากินเนาะ
หอมมากเลยครับ
ระวังนิ้วนะ ลงไป
อืมได้แล้ว
เสร็จแล้วก็โรยหน้าเลย ใส่กุ้งตรงนี้ด้วย
ใส่กุ้งแห้งเพิ่มความหอม
ว้าว
มาต่อไปถั่วฝักยาว
วางไว้ไหนดี
ใครจะผัดคะ
ใครจะเป็นคนลงมือ อ้าว
โอ้พี่โน่ผัดพี่โน่ผัดกับใครคะ
ผัดกับแม่
ผัดกับแม่
ผัดกับแม่เหรอ
เทียมเจียว
น้ำมันกระเทียม แม่จะใส่ถั่วฝักยาวแล้วนะคะ พี่โน่ผัดเลยลูก ค่อยๆลูกค่อยๆ พี่โน่ใส่น้ำตาล เอาซีอิ๊วขาวมาใส่ค่ะ
ถั่วฝักยาวอร่อยเนาะ
พอ ถ้ามันสุกถั่วฝักยาวจะเปลี่ยนเป็นสีเข้มๆ
เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ
เปลี่ยนเป็นสีดำเหรอครับพี่โน่ อ๋อไม่ใช่
เปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ
สีเขียวเข้มครับ
สีเขียวเข้มแสดงว่ามันทำไมครับมันเปลี่ยนสีเนี่ย
มันสุก
มันเริ่มสุกแล้ว
ใกล้จะได้แล้วใกล้จะได้แล้ว
พอแล้วค่ะ
ได้แล้วเก่งมาก
ได้แล้วเหรอปิด
นั่นไงสีเขียวเข้มแล้ว
แก๊สก่อนเนาะ
พี่โนอยากให้เสร็จไวๆ
เราทำเลย
ไส้เสร็จหมดแล้วทำอะไรต่อเหรอครับ
ต่อไปผสมแป้งกันเลยค่ะเด็กๆ
เอ
เทเลยค่ะค่อยๆเทนะ
ว้าว
เดี๋ยวหน้าพี่ฮานะขาว
<laughs>
อีกหน่อยนึง
ฟีโน่ยืนไหม
หนูค่อยๆเทลูกเทเรื่อยๆลูกเทเรื่อยๆพี่ฮานะคนลูก
อันนั้นต้องเป็นแป้งข้าวโพดครับ
น่าจะเข้ากันได้เลย
ดินสอพอง ดินสอพอง
ได้แล้วไหมครับ
ได้แล้วครับ
มันเป็นไงแล้วครับตอนนี้
เป็นน้ำน้ำแล้วครับ
ได้แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณแม่ทำให้ดูก่อน
ได้
อย่างแรกเราใส่แป้งแล้วก็วน
แล้วก็ครอบไว้ ถ้าแป้งสุกแป้งมันจะเป็นสีใสๆนะคะ
อันนี้แหละ part ที่ยาก เสียบ ครับ
แล้วก็ค่อยๆเข้าไป
ครับ
ได้แล้วไวมาก คิดว่าทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ละเลี้ยงเลยพอแล้ว
เดี๋ยวเราจะ
พอแล้ว แล้วเสร็จปุ๊บ ทำได้ ปึ๊บ โอ้ย
perfect ตั้งแต่แรก
ช้อนช่วยไหมคะ ได้แล้ว โอ้โหเก่งมาก
เป็นรูปด้วย
นั่นแหละแล้วก็ละเลง พอ นั่นแหละ เอาให้ลึกๆนั่นแหละแล้วพลิกข้อมือกลับมาครับ
โอ้
อีกข้างนึงครับ
พอได้ลองทำเองก็สนุกแล้วก็มีความสุขครับผมภูมิใจที่ได้ทำแล้วก็ได้กินฝีมือตัวเองครับ
เอาข้างๆก่อนครับข้างๆนั่นแหละแล้วพลิกข้อมือกลับมา
มันขาด
ไม่เป็นไรครับนั่นแหละ
ด้านนี้ได้
เอ้ยได้อยู่นั่นน่ะ
พอเห็นเขาทำก็ เห็นว่าง่ายแต่พอทำจริงไม่ง่ายเลยครับ มันยากตรงที่ว่าการพับแป้งครับแล้วก็การ วนแป้งด้วยครับ
แล้วเราวน ไวๆปึ๊บ
พอ
อุ้ย
เฮ้ยพอดีเลยวงกลม
เฮ้ยเฮ้ย ออกมาดีมาก
ตุ่มเลยตุ่มเลย
เก่งว้าวสวยด้วย
ได้
ได้
โอ้แต่แป้งค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง เก่งมาก
รู้สึกดีใจที่เพื่อนๆได้มารู้จักก๋วยเตี๋ยวปากหม้อค่ะ พอได้ทำเองวันนี้หนูรู้สึกดีใจแล้วก็ได้กินฝีมือตัวเองด้วยค่ะ อร่อยค่ะ
เยี่ยมเลย อร่อย
อร่อยมากค่ะแม่ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
วัฒนธรรมการกินมีอยู่อย่างหลากหลายตามแต่ละท้องที่ แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาการพัฒนา ดัดแปลง แล้วก็สร้างสรรค์อาหารจานอร่อย ให้เป็นเอกลักษณ์ประจำชุมชนค่ะ อย่างวันนี้ที่เราได้มาสัมผัสถึงเสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อพนมสารคามนะคะ ที่มีน้ำซุปที่หอม ไส้ที่เยอะ แล้วก็แป้งที่เหนียวนุ่ม และยิ่งไปกว่านั้นยังได้อรรถรสในการกิน เพราะเราได้กินสดๆ แล้วก็มีไส้ที่เราเลือกเองอีกด้วยปั้นเชื่อว่าวันนี้เนี่ยน้องๆ คงจะอิ่มอร่อยกับอาหารในท้องถิ่นของตัวเองอย่างแน่นอนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ มาอิ่มแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับ
ยังไปต่อได้อีก
ครับ
ดีเลยค่ะ เพราะเราต้องเก็บของไว้ กินให้ครบ 20 ล้าน โอเคไหม
ครับ
<laughs> อะไรขายดีสุดจ๊ะ
อะไรขายดีสุดนอกจากพ่อค้าแล้วก็ปากหม้อนี่แหละค่ะ